โอเคครับผมสวัสดีคนทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Roleplaygaming อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ ผมก็จะมาเล่นคอมโบตัวละครตามนักแข่งนะครับผมทุกคน นักแข่งคนนั้นดูจากชุดละ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Roleplaygaming เอ้ยไม่ใช่ BRU วาสนานะครับผมทุกคน ก็น่าจะไม่มีใครไม่รู้จักนะครับผมถ้าใครเป็นสายนักแข่งนะครับผมก็น่าจะรู้จักทุกคนนะครับผมระดับ MVP อ่ะวันนี้นะครับผมก็ก๊อปชุดเกรด A ของวาสนามาเลยนะครับผมทุกคนปกติเขาก็จะใส่หัวขาวสลับกันกับหมวกดำกับชุดนี้นะครับผมโอเคมาดูว่าวาสนานะครับผมเขาเลือกใช้ skill ไหนนะครับผมทุกคนโอเคไปดู skill กันเลย ตัวแรกเลยนะครับผมทุกคนก็เป็นจัสตินบีเบอร์นะครับผมทุกคนแล้วก็ตัวที่2เป็นทัศยะตัวที่3ไนลิตัวที่4เป็นแอนดูนะครับผมทุกคน ส่วนคู่หูเป็นล็อกคูนะครับผมทุกคนแล้วก็ ไอเทมเสริมเป็นกระเป๋านะครับผมทุกคนมาดูว่าถ้าผมเล่น skill นี้นะครับผมทุกคนผมจะเก่งเหมือนวาสนาหรือเปล่านะครับผมทุกคนหรือว่าผมจะแบบ god ขึ้นมาเลยอะมาดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมทุกคน แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนแล้วไปรับชมคลิปกันเลย Let's go ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมผมขอแนะนำเพจนี้นะครับ CookieLand Shop บริการเติมเพชร FreeFire และเกมอื่นอีกมากมายมีทั้งแบบ UID และ m e l p a s เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop และที่สำคัญร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครที่สนใจเติมเกมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนก็มาดูว่าจะมีใครลงกับเราหรือเปล่านะตอนนี้ก็มาอยู่ประมาณ2ตัว แต่ตอนนี้ไม่มีละเขาหายละ เขาหายตัวได้ทุกคน เขาน่าจะไม่กล้านะครับผมทุกคนผมมาเป็นตี้เลยเนี่ย ใครมันจะกล้ามาลงทับวะ เดี๋ยวขอฟาร์มแป๊บนึงนะครับผมทุกคน ไอ้2ตัวนั้นคือแบบหนีเลยอะเห็นตี้ผมมาเป็นตี้หายเลย เป็นผมเนี่ยผมวิ่งใส่เลยเมื่อกี้ผมไม่หนีหรอกจริงๆมาทั้ง2คน2-4จะไปกลัวอะไร 1-4ก็ลงมาแล้วใช่ไหม หมายถึงเขานะไม่ใช่ผม
บ้า กูนึกว่าเจ๋ง ไปที่คลังแสง
เดี๋ยวขอฟาร์มของแป๊บนึงนะครับผม
skill cooldown อยู่
ของเริ่มมาแล้ววะ ใช้ได้อยู่นะวิ่งหาคนเลย มีตัวนะครับผมทุกคนข้างล่าง มา2ด้วย โอ้ย เอา โอ้โหไม่โคตรพลาดเลยมันควรตายแล้วเมื่อกี้ มันไม่เข้าหัวเลยแปลกๆละ เฮ้ย นี่กระโดดยิง ทำเป็นเปล่าน้องกระโดดยิงอ่ะเอ็กซ์แปลกกระโดดยิงอ่ะ ใครเล่นเปล่าเองอ่ะ ไปชุบกันเหรอเอาระเบิดไปกินก่อน ระเบิดฟรีระเบิดฟรีนั่นโดนแล้วร้อยเท่าไหร่วะ เฮ้ย ร่วงนั่ง ชิบหายละใจเย็นนุ่ม ขอพันยาก่อน แม่งปาดพลาดเมื่อกี้ปาดไม่โดน ซ้ำไปก่อนนะครับผม เหลืออีกตัวหนึ่งนะลูกซองควงด้วยตัวเมื่อกี้ยิงโคตรแรงอะ ซองควง100 เมตรอะยิงโคตรแรงเลย ปาดระเบิดดักอะ เขาอยู่ฝั่งนี้นะ นี่ ไม่ให้ยิงอะ ผมรูดหมดแม็กอะมาดิ ลูกซองควงกับ MP40 นะซองควงยังไม่ได้ออกสักเม็ดเลยอะคิดดูเอา MP40 นี่มันของแท้อยู่แล้วระดับปืนตำนานอะ MP40 เขียวตอนนั้นนะ โคตรโหด ตรงนี้มีคนลงหรือเปล่าวะทำไมเงียบจังวะ ของยังมาร์คให้อยู่เลย
skill cooldown อยู่
เอ้าวิศพเต็มเลยทุกคน สวยเลยทัวก่อน กล่องโคตรเยอะเหมือนเขาเพิ่งยิงกันไปเลยทุกคน นี่ไง ว่าแล้วแปลกๆล่วงหนึ่ง เพื่อนเข้ามานะ ชิบหายละ2ตัวเลย ไปก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหนุ่ม พุทธังบังตาธัมมังบังตาสังฆังบังตา
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
เอางงงงไม่เห็นผมงง นี่คาถาผมมันได้ผล ใจเย็น ฮะ โอ้โหแม่งเกือบตายแม่งไปล็อกตัวดาว เกมดีมีคุณภาพต้องเกม FreeFire นะครับทุกคน ตัวที่มีชีวิตอยู่ไม่ล็อกแม่งไปล็อกตัวดาว รั่วเลย เกมเขาดีจริงๆนะเกมเนี้ย เมื่อกี้ผมเอาไป3เลยดีกว่าทุกคนโคตรมา ผมบอกแล้วคาถาผมไม่ได้ผลทุกคนลองเอาไปใช้ดู พุทธังบังตาธัมมังบังตาสังฆังบังตาเรียบร้อยศัตรูไม่เห็นเราแน่นอน แลกของกัน จำแล้วนำไปใช้นะคาถานี้เวลาโดนลุมอะท่องเลย บังได้แน่นอน ถ้าไม่เชื่อลองเอาไปพูดดูนะพี่ไม่ได้โม้นะ ไม่มีคนวะ ตัวนั้นวิ่งไปไหนวะเนี่ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอ้า นี่ไงทุกคนตรงนี้มาไงอีกวะเนี่ย ทำไมเมื่อกี้ยิงไปแล้วตั้ง3ตัว มาไงอีกเนี่ย แปลกๆนะ ตีใหม่เหรอ ตรงไหนวะ
ตามมา
ท่านแน่ โอ้มันไม่ตาย แม่งเพื่อนมาอีกทุกคนชิบหายละ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
มาดิน้อง ช่วงหนึ่ง มีตัวหนึ่ง โอ้โหแม่งเปิดวงรอเลย แบบนี้ก็เสร็จดีครับผมทุกคน ปล่อยเขาเลยเนี่ยผมมีโทก้อนนั่นเนี่ย เรียบร้อยดาวอีกหนึ่ง ชิบหายละ โอ้ยใจเย็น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 ไปละ แม่งสี่ตัวเลยทีมอยู่ไหนทีมมาด่วนเลยทีม ยื้อก่อนยื้อให้หน่อย ขอพันยาแป๊บ แม่งสี่ตัวเลยทีม เอาหน่อยเอาหน่อย
cooldown อยู่
สวยน้อง นั่นแหละน้องทำดี ลวงหนึ่ง เหลือตัวหนึ่งนะ มาเด้ เหลือตัวเดียวทุกคน เรียกว่าโดนอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ ทำอะไรทำอะไรยืนทำอะไรน้องน้องสาว ยืนพันยาหรอไม่หามุมพันดีๆปะเหมือนผมเมื่อกี้เห็นไหม หาไม่เจอดิวิ่งวนไปวนมาเลยเมื่อกี้เห็นอยู่นะ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ผมแม่งเก่งจังวะทุกคนเมื่อกี้แม่งรับ2ตีเลยทีเดียวเลยเนี่ยผมยิงไป7ตัว เบื้องเดียวอ่ะตอนแรกเก็บไป3แล้วก็มาเก็บ4ตรงนี้อีกโคตรโหด เป็นเพราะคาถาผมแน่ๆเลย เป็นเพราะคาถาผมแน่ๆเลยเมื่อกี้พุทธังบังตาธัมมังบังตาสังฆังบังตา นะโมพุทธายะ ลองเอาไปใช้กันดูเก็บ3เก็บ4เหมือนพี่แน่นอน ไม่ได้โกหกด้วย ลองดูลองดู ขอแค่ท่องให้ถูกแค่นั้นแหละ ถ้าน้องๆไปท่องแล้วน้องๆยิงไม่ได้เหมือนพี่แสดงว่าน้องท่องไม่ถูกนะครับผมไม่เกี่ยวกับคาถานะครับ ขอบวงไม่มีคนเลยวะทุกคนไม่มีใครวิ่งเข้าวงเลย จริงๆเหรอเอาดี เฮ้ย อันแน่ อะไรวะน่ะตอกแตกตอกแตกกินอะ มาตัวเดียวด้วย ฮะไม่ใช่ละ2ตัวทุกคน มันเป็น3ตัวเลยนี่ว่า ตัวหนึ่ง
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ตัวสองขวามือ ตัวสอง มาดิ โอ้แม่งไม่ตายฮะ แม่ง4ตัวนี่หว่าทุกคน แปลกๆละ แม่งเพิ่มมาทีละตัวทีละตัวแม่งโกงเกินแม่งแยกร่างได้ อะไรครับเนี่ย ชักแม็กอีก อะไรอะไรยิงอะไรน้อง เอ้า แมตจะหมดว่ะทุกคนชิบหายละ อย่ากระตุกนะเว้ย มีตัวหนึ่งข้างหน้านี่ไง โอ้มันชิบหายแล้วบาเลตด้วย แม่งกระตุกทุกคนโทรศัพท์กระตุกว่ะ แบตจะหมดอ่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น น้อง นี่ไงล่ะเดี๋ยวเองจะตายซะเองใจร้อนนอนที่แคบเป็นไงล่ะบอกไม่ฟังไง บาเลตจะมาวัดกับลูกซองคิดได้ไงเนี่ย เป็นผมเนี่ยผมวิ่งหนีแล้วเมื่อกี้ ข้างล่างมีตัวอีกทุกคน แม่งรอสอยผมอยู่อ่ะ แม่งดักวงจัดเลยตัวนี้ ดูดิดูดิ ยิงใหญ่เลย เดี๋ยวโดนผมแน่แหละตัวนี้รอดูเลย เดี๋ยวผมเล่นให้ดู ข้างล่างนะครับผม นี่ไง โอ้โหมันไม่โดนได้ไงวะ โดนหัวเม็ดเดียวเองอะสโคป2ยิงตั้งไกลโดนหัวเฉย แปลกๆละ แม่งมาแต่ไหนอีกเนี่ย นี่ไงแดงๆเลย หลังไอ้บอลตายแล้วนะทุกคนเพื่อนยิงไปแล้วเมื่อกี้ไอ้เบอร์4ยิงไปแล้ว น่าจะเคลียร์แล้วนะตรงนี้ น่าจะหมดละ เก็บของก่อนแล้วกันเผื่อมีเครื่องดีดนะประตูวาร์ปก็ได้ ไม่มีเลยแม่งของโคตรเกลือ ไปฟาร์มมาแต่ไหนวะเนี่ย นี่ไงคนตรงนี้ไงนั่นไง มันเปิดผมก่อนเลยอะแม่งเพิ่งอยู่ตั้งนานแม่งไม่เปิดอะทุกคนดูดิแม่งเปิดผมเลย ขึ้นโลดไปก่อนตัวนึง เรียบร้อยดาว ประตูวาร์ปทำงาน
ประตูวาร์ปแล้ว
ฮะ ฮะอะไรนี่เอ้า แม่งกูกดตรงนึงขึ้นข้างหน้ากูเฉยเลย มือลั่นเหรอวะ โอ้โหแม่งรักเพื่อนจัดจะมาชุบกันอีกเฮ้ยใจเย็นๆดิน้อง นี่แหละกูปาดเลยแหละ ขวามือนะครับ แม่งคบกันดีจัดเลยพวกนี้ รักกันจัดอ่ะ ข้างล่างน้ำตัวหนึ่ง ไปไหนไปไหนน้อง กลัวจัดเลยอ่ะ นี่ไงแอบทำไมกระโดดไม่ได้ด้วย ขาสั้นเกินอย่างนั้นแหละ หัดกินนมบ้างน้อง นมโรงเรียนน่ะเขาแจกก็หัดกินบ้างอย่าไปขายอย่างเดียว หรือบางคนเอามาให้หมากินนะให้หมาให้แมวเนี่ย หัดกินซะบ้างเราอาจจะได้สูง ตัวท้ายแม่งอยู่ไหนวะแม่งแอบเนียนจัดเลยอะ จนวงจะบีบหมดแล้วเนี่ย หลังก้อนหินก็ไม่มี ในกระต๊อบเราอะ อ๋อฮันแน่ เนียนเลยเนียนเลย ไม่วิ่งเลย หาไปได้คิวหรือเปล่าเราอะ เฮ้ย skill ของวาสนาก็ใช้ดีเหมือนกันนี่หว่าทุกคน มันเป็น skill สำหรับเล่น1-4นะผมทุกคนแต่ผมเอามาเล่นทีม4นะ เพราะว่าแบบมันเน้นถึกอย่างเดียวเลยนะเน้นเกาะเน้นถึกอย่างเดียวเลย คือแบบ1-4ก็ลงยากอยู่อะ โอเคผมทุกคนก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมทุกคนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมทุกคนบ๊ายบาย